วันนี้ จะพาเจ้าแก่ไปตรวจสภาพนะครับ ต่อทะเบียน <laughs> ทะเบียนขาดนะครับผมผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย ขาดเมื่อประมาณเดือนตุลาน่าเสียค่าปรับ นิดหน่อย นี่ 17 ตุลา 2 เดือนแล้วครับ นะครับ 2 เดือนแล้ว กี่ปีแล้วเจ้าแก่ผมอะเดี๋ยวนับปีหน่อยสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 16 17 18 18 ปีอ่ะ ใช่ รอบนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะต่อภาษีได้ไหม ผมกลัวอยู่สาเหตุเดียว <laughs> ผม ภาษีของเล่มรถเนี่ยนะก็เป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะ สีฟ้าแต่ไม่ใช่ฟ้าเดิมเลยท่าน ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่าเนี่ยฮะ คือเล่มรถก็เขียนว่าสีฟ้าใช่ไหมแต่เราทำสีเองไง นะครับ เป็นดีม ตัวเดิม เราลอกสติ๊กเกอร์ออกแล้วก็เราเปลี่ยนสี แต่สีมันก็ยังเป็นโซนสีฟ้า แต่มันไม่ใช่ฟ้าเดิมครับพระเจ้าแก่จะต่อภาษีได้ไหม แก่เกินแล้วนะโอเค เราก็ถึงที่กวดสภาพร้านประจำ <laughs> ผมกวดรถยนต์กับรถยนต์ก็กวดที่นี่นะมอเตอร์ไซค์ก็ที่นี่กวดที่นี่ประจำนะครับกวดสภาพง่ายๆ แต่ไม่รู้จะโอเคไม่โอเค ก็ รถยนต์ผมก็กวดที่นี่นะครับ ร้าน ชื่อร้านอะไรล่ะ อยู่แถวๆวัดเทพเดี๋ยวหาอยู่ วันนี้ก็มากวดมอเตอร์ไซค์ ให้เจ้าแก่ ปกติก็เจ้าแก่ไม่มีปัญหาเลยแล้วนะ ก่อนหน้านี้มันก็มีปัญหาอะไร ตอนนี้ก็แค่ว่าเจ้าแก่ผมก็ยังเหมือนเดิมแค่ว่าสีผมทำเองแค่นั้นเอง มันไม่ใช่สีเดิมเป๊ะนะครับแต่ใกล้เคียงสีเดิมสีเดิมมันจะออกอ่อนๆกว่านี้นิดนึงสีฟ้าเหมือนกันนะเหมือนเป็นฟ้าอ่อนแบบฟ้าอ่อนออก อ่อนมากอะอ่อนกว่านี้หน่อยนึง นี่ขนาดอ่อนที่สุดแล้วก็ยังเป็นสีฟ้านี้อยู่นะ เลยไม่รู้ว่าเราต้องอะไรยังไงนะครับที่ใกล้เคียงเดิมที่สุด โอเคเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวถ้ากวดสภาพผ่านก็ไปต่อที่ขนส่งนะครับเดี๋ยวเช็คค่าบริการอัปเดตนะวัน เดือนนี้ธันวาคมนะครับผม ขาดมา <laughs> 2 เดือน นะขาดมา2 เดือนแล้วโอเคครับ ติดรถไว้นะพรบเรามีปัญหาเราจะได้ไม่ยุ่งยาก ยัดลงไป ทำไมผมไม่ต่อทะเบียนที่นี่เลยผมขี้เกียจรอแค่นั้นเองเดี๋ยวเราไป ขนส่งกัน คนที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็จะรู้เวลา ทำเสร็จก็ตรงนี้ไม่ไกลจากขนส่งเท่าไหร่นะฮะนิดนึง ถ้าขนส่งตอนนี้ต่อทะเบียนก็ไวมาก นะครับเดี๋ยวไปต่อทะเบียนกัน ไปกันเลย <coughs> ก็ตรอของสหการยนตกิจนะฮะสหการยนตกิจ ผมก็ต่อที่นี่ประจำ ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์เรื่องของสีก็มีปัญหาเรื่องของกวดนะครับตรอ โอเค ค่า กวดสภาพกับพรบต้องทำทุกปีอยู่แล้วนะครับ คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถถ้าไม่ทำนี่อันตรายเลย เวลาเกิดเรื่องหลายๆอย่างนะบางที410 บาทครับผม รวมค่ากวดสภาพกับค่าตรอค่ากวดสภาพกับค่าพรบ410 บาท โอเคเดี๋ยวผมมุ่งหน้าไป ขนส่ง ผมเข้ามาเวลาประมาณ 11:23 นะครับ คิว 11:26
ที่ช่องบริการ 3
เดี๋ยวลองจับเวลาว่า เร็วไหม 24 ตอนเข้ามา 11:23 นะนี่ผ่านนาทีหนึ่ง24
เชิญหมายเลข A0177 ที่ช่องบริการ
นี่177แล้วนะฮะ ผม179อีก2คิว ไวครับ วันนี้ <coughs> ถ้าคุณมีเอกสารพร้อมนะต่อทะเบียนเอกสารพร้อมพรบพร้อมกวดสภาพพร้อมแป๊บเดียวครับลงเล่ม เดี๋ยวดูว่าเกิน5 นาทีไหม
เชิญหมายเลข A0179 ที่ช่องบริการ 3 ค่ะ
ร้อยแล้วไปกัน
เชิญหมายเลข B0337
เรียบร้อยแล้วครับป้อง
บริการ 4ค่ะ
ใช้เวลา
เชิญหมายเลข
ประมาณ 5 นาที
8
นะครับ5 นาที5 นาที23 28ตอนนี้มัน28 11 23 28 5 นาทีจริงๆ เป๊ะเป๊ะที่5 นาทีเป๊ะ นะเข้าไปผมรับบัตรคิวปั๊บ ออกมา5 นาทีเป๊ะเป๊ะ เร็วนะครับเร็ว เร็วมากผมขอเก็บ อุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวค่อยไปใส่ คุยกันตามจริงก็ทุกอย่างเวลาทำ กวดสภาพเรียบร้อยเหมือนเจ้าแก่นะฮะทำสีมาหน่อยนึงก็ ต่ออะไรไปกวดสภาพตลอเรียบร้อย ซื้อพรบเรียบร้อยของปีนี้แล้วก็ต่อทะเบียนเป็น66 17 ตุลาโดนปรับ2 บาทขาด2 เดือนเดือนละบาทนะที่เห็นตอนนี้นะของผมนะผมไม่รู้ของคนอื่นไง ผมขาดเมื่อตุลาอันนี้มันธันวาตุลาพฤศจิกาธันวาใช่17 ตุลา2 บาทครับ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อ เร็วนะครับถ้าคนรู้จักทำไม่ไกล ผมอยู่กระทู้ไม่ไกลจากตัวของในเมืองที่เป็นขนส่งเท่าไหร่รถยนต์อะไรเลยมาทำเองไม่กว่านะครับ กวดเองทำเองผมว่าก็เซฟไปหน่อยนะครับเป็นประสบการณ์ของเราด้วย เดี๋ยวไปดูกันต่อนะจ๊ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับไปต่อทะเบียนนะ หลักๆก็คือเราไปกว่า <laughs> ปี66ครับ ตอนนี้เล่มทะเบียนเต็มเลยนะ ของทะเบียนรถคันนี้ นี่มาอยู่ข้างบนตรงนี้ทับซ้อนตรงนี้นะ17 ตุลา66เหมือนเดิม ค่าทะเบียนก็100 บาทไว้นะใช้เวลาแค่5 นาทีผมเข้าไปที่บอกแล้วฮะ22ใช่ไหม23ผมออกมา28เท่ากับ5 นาทีในการต่อทะเบียน โดนปรับ2 บาทเพราะว่าทะเบียนหลุดไป2 เดือน นะครับธันวา หลุดไป2 เดือน แล้วก็ เรียกว่ายังไง ทำ สีไม่มีปัญหานะครับสีใช้ใกล้เคียงสีเดิมกวดสภาพตลอผ่าน ตัวที่มีหลักๆมันต้องมีอะไรอะ ไฟเลี้ยวมีไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาไฟหน้าไฟเบรกต้องมีนะครับไม่นั้น มันกวดตลอไม่ผ่านกวดตลอวันนี้เสียค่าใช้จ่ายไปทั้งหมด นะครับเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด เสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่า ตรวจสภาพกับพรบ410 บาท แล้วก็ต่อทะเบียน100 บาทเป็น510 บาทปรับ2 บาทก็เป็น512 บาทวันนี้512 บาทการต่อทะเบียนรถเจ้าแก่ โอเคนะครับหลักๆจะประมาณนั้นผมหล่อแล้ว ตัดช่างประจำ เมื่อก่อนนี้เดือนละ1 ครั้งตอนนี้เดือนละ2 ครั้งแล้ว คาดว่าต่อไปอาทิตย์ละครั้งแล้ว
มาทีละครั้งก็ได้พี่
ช่างบอกว่าดี
ได้ตังค์
ได้ตังค์
รอด้วย
มันมีโรคมันอะไรมันศีรษะรู้สึกว่ารู้สึกคันแล้วถ้าเกาปุ๊บมันจะเป็นเม็ด น่าจะหนังศีรษะไม่ค่อยดี พอผมสั้นแล้วมันสบายไงสระปุ๊บแล้วก็แห้งแล้วก็มันจะไม่คัน เลย <laughs> เมื่อก่อนตัดเดือนละครั้งถึงตอนนี้มารู้สึกจะเดือนละ2 ครั้งแล้วนะใช่ ต่อไปต้องอาทิตย์ละครั้งละ นานๆน่าจะต้องโกนหัวแล้วมั้ง ใช่ไหมถ้าโกนนี่สบายไปนะ ก็ต้องโกนอยู่ที่
ไม่โกนให้เราโกนเดี๋ยวนานลงมา
แบบไม่ได้เรียกโกนไงไถเบอร์ที่เตี้ยที่สุดไงใช่ไหม
เตี้ยที่สุดโอเค
ไถอย่างเดียวเลยไถตามหัวเลยไม่เกรียนไหม แต่เนี้ยโอเคตรงนี้ดีละสบาย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เราไปเว้นกันต่อ พูด ไปเว้นกัน เว้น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  เว้นเว้นเว้น นี่พายตัวเล็กมาเว้นครับวันนี้ตัวเล็กไปเว้นเว้นเว้น นี่ เว้นเว้นกันครับเปิดน้ำไว้ติดเย็นเย็นนะเว้นเว้นเว้น เว้นเว้นกัน เว้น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  ช่วงนี้เหมือนผมบอกแล้วนะฮะมันฝนตก จะเข้าไปสถานที่ <laughs> ล้างรถเลยมันก็เปล่าประโยชน์นะฮะล้างแล้วก็แต่ผมไม่ชอบทำกิจกรรมเงี้ย ผมจัดการตัวปั๊มมาใช่ไหมเพื่อนๆก็ปั๊มเนี่ยใช้กับน้ำธรรมชาติจะดูดน้ำ ที่เป็นน้ำธรรมชาติที่มีที่จอดรถได้แล้วเป็นที่ธรรมชาติแล้วก็จะ <coughs> เรียกว่า ชอบทำกิจกรรมนะฮะได้ล้างโน่นล้างนี่ขัด เดี๋ยวมันก็ตกกระปรกอะไรอีกแหละแต่ว่าได้ขัด ขี้นกอะไรบ้างนะติดตามรถเพราะผมไม่ได้ล้างหรอก อากาศดีๆอยากจะเข้าให้เขาล้างทีเดียวจบใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ก็คือ อยากทำอ่ะอยากทำ กิจกรรมของตัวเอง เหนื่อยนะล้างรถไม่ใช่ไม่เหนื่อยปัญหาอย่างเดียวครับ สถานที่ที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติอ่ะ หายากมาก ส่วนมากน้ำตกต่างๆมันก็จะเป็นเหมือนภูเก็ตเนี่ยมีน้ำตกน้อยแล้วก็ถ้าไกลไปจากที่ผมอยู่ก็ไม่ไหว แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปถ้ามันเป็นแหล่งน้ำที่รถจอดได้แล้วก็ใช้ได้นะฮะใช้งานได้หมายความว่า จอดล้างรถทำกิจกรรมอะไรได้ต้องเป็นที่น้ำต้องเป็นน้ำสาธารณะนะครับใช้ได้ แล้วก็คุณไม่มีปัญหาครับล้างรถภายนอกนะครับล้างภายนอกคุณไม่มีปัญหาแต่ต้องเป็นน้ำที่ใช้ได้แล้วก็ มันไม่มีปัญหาเรื่องของอะไรต่างๆประมาณนั้นนะช่วงนี้ก็มีฝนตกอยู่ทุกวันก็ยังพอมีน้ำไหลๆอยู่บ้าง ไปหาครับหาดูจะเป็นสไตล์นี้ครับผม เนี่ยฮะ น้ำพวกนี้เอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของปลากัน เนี่ยแต่ผมดูอยู่ว่าตรงนี้มันเสียดาย แหล่งน้ำเหลือเฟือครับปั๊มน่าจะดูดขึ้นได้สบาย ความคิดผมนะ <laughs> แต่ มันไม่มีที่จอดรถกำลังเล็งอยู่ เขาเรียกอะไรอะ หาทำในสิ่งแปลกๆ เดี๋ยวขอข้ามไปฝั่งนู้นถนนสายนี้ถนนสายในมีรถน้อยฝั่งนี้ก็มีอยู่นะน้ำ กัก แต่มันน้อยน้อยครับน้อยกว่า กักได้ไหมกักได้แต่น้อยกว่า ผมชอบตรงเนี่ยตรงนี้มันมีน้ำซับที่เป็นน้ำเขาแล้วล้างรถฮะ แต่มันไม่มีที่จอดไง ถ้าด้านในมันเข้ามันเป็นทางโค้งด้วย ถ้าเข้าไปจอดได้นะผ่านนะ มันเข้าไปจอดไม่ได้ <laughs> นี่ฮะเอาจริง เพื่อนเห็นไหม เนี่ยมีน้ำแบบอย่าง ขลักขลุยเลย แอเรียตรงนี้ถ้า ไม่มีรั้วกั้นแล้วก็ จอดได้แน่นอนแต่พอมีรั้วกั้นปุ๊บเป็นทางโค้งอันตราย น่าเกลียดนะครับเป็นที่น่าเกลียด น้ำเยอะ โอเคเดี๋ยวน่าจะดูตรงนั้นตรงนั้นน่าจะ ฟินน่าจะทำได้ เดี๋ยวถอยมาเลยนะฮะลงปูดมาจอดตรงนี้เลย ล้างตามสไตล์ตัวเอง ที่บอกเลยฮะ แล้วก็ทำได้ไงอ่ะ ก็ต้องใช้ปั๊ม ตรงนี้แหล่งน้ำหนึ่งมีสองพอมีที่จอดได้ ล็อกๆหน่อยเดี๋ยวผมเหยียบสักพักก็ หมดแล้วครับ ชื่อ เดี๋ยวผมเอา ไม้ตีสักหน่อย นี่มีไม้ด้วย ตีหญ้าราบๆหน่อยก็ใช้ได้แล้วผมเหยียบไม่กี่ทีก็ไป ราบหมดแล้ว หญ้ามันขึ้นล็อกแค่นั้นเอง <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย ผมอยากทำอ่ะอยากเทสน้ำแล้วก็ ปั๊มไม่ได้ใช้มา เอาจริง เป็นปีแล้วนะ ไม่รู้จะหมุนได้ดังเดิมเปล่า ลองเทสตัวของ มอเตอร์แล้วเมื่อวาน หมุนอยู่แต่วันนี้ไม่รู้จะได้ดังใจไหม เนี่ยล้างคราบอะไรสกปรกเดี๋ยวก็ฉีดล้างปกตินะครับเดี๋ยวขอตั้งปั๊มก่อนก็บ้าของผมอันนี้เห็นไหมฮะกล่องนี้อันนี้ก็ตรงไปเลยครับ เดี๋ยวฟองน้ำมาชุบกับ นี่ ตรงนี้เอาจริงคือน้ำสาธารณะครับน้ำนี้ปล่อยทิ้งออกไปไม่รู้ไปลงคลองไหนครับแต่มันจะไหลทิ้งไป ผมก็ล้างตามสภาพเลยกัน โอเค ใช้ฟองน้ำถูๆสักหน่อย นะครับหลักๆ อันนี้ก็อุปกรณ์สารพัดอย่างเครื่องดูดฝุ่นอะไรนะฮะสายลากจูง เดี๋ยวเอาเดี๋ยวนี้มาเทสก่อน สายน้ำ2ชุดพอเพียง โอเคจบ ตัวนี้เก็บเลยครับผม มันหมุนนะครับผม นะฮะ ไม่ฝืดโอเค ใส่กลับ เสียงพอสมควร ไฟดี ต่อไปก็เริ่มสายยาง นี่ฮะเทสเบื้องต้นเห็นไหม สายหนึ่งมีเชือกเปิดแล้วก็ผมลองหย่อนลงไป นี่คือหย่อนลงไปเพื่อให้น้ำมันดูดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเอามันมาขึ้นมาข้างบนว่ามันดูดขึ้นได้ไหม พอเพียงนะ คือง่ายๆแหล่งน้ำมันอยู่ต่ำใช่ไหมผมต้องการน้ำขึ้นมาข้างบนผมก็แค่ เขาเรียกว่าล่อใช่ไหม <laughs> ล่อสายน้ำให้มันได้ แต่ว่าจะได้ขนาดไหนนี่ ผมถือว่าโอเคนะจับยกล้ออย่างนี้เลย เพื่อนเห็นไหมผูกสายทำไรไปล่อ มีแนวทางของตัวเองอ่ะแรง ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองต่อว่าจะออกจากสายเท่าไหร่ นี่เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดเลย ท่านอย่าดูนะปั๊มเนี้ยผมบอกแล้วว่า มันมีประโยชน์จริงไม่กระจอกเลยนะเนี่ย น้ำระดับ4หุ่นออกแรงมากล้างรถนี่เหลือเฟือเลย เห็นไหม ไม่ได้ยากนะครับมีแหล่งน้ำและสถานที่จอดรถได้แล้วก็ดูดล่อได้อุปกรณ์ผมทำไว้เนี่ยคือใช้ได้จริง ไม่ได้โม้ นะน้ำเหลือเฟือสายนี่เหลือเฟือที่จะล้างรถได้ทั้งคัน และน้ำเนี่ยใช้ได้แบบไม่ต้องกลัวว่า มันจะหมด <laughs> มันไหลมาเป็นเขาเลย สรรหา ผมบอกแล้วความชอบส่วนบุคคลสรรหาได้ ถ้าคุณจะทำ ล้างอ่ะจริงนะถ้าไปล้างจริงผมล้างร้านผมก็บอกแล้ว แต่ด้วยความที่ ผมชอบสรรหาเงี้ย ผมเลย หาน้ำ ที่เป็นน้ำธรรมชาติ แล้วก็ล้างได้ สายเดี๋ยวขอไล่สายนะ ดีเวอร์ เนี่ยพูดแล้วหาว่าโม้ ดีเวอร์ <laughs> นี่เดี๋ยวมีใครผ่านมาเขามามองผมอีกแล้วว่าผมทำอะไรของผมมันเป็น กิจกรรมของผมเองที่ผมชอบนะครับ นะไม่ได้เกี่ยวกับไอ้โน่นนี่นั่นหรอก เป็นกิจกรรมที่ผมชอบและผมอยากทำ คือ ของที่ซื้อมา ใช้ได้นะความยาวของสายเนี่ยผมจะเอาพอถึงตัวรถพอดีหน้าหลังแล้วก็ล้างได้จริงๆทำได้จริงๆนะน้ำแรงมากมอเตอร์ตัวนี้12 โวลต์ เรียกไงเดี๋ยว ผมซื้อติดรถไว้นานแล้วไงทำถ้าใครชมคลิปก่อนๆของผมอะผมก็ ทำอยู่ แต่หลักๆอะผมก็ถ้าไปเจอสถานที่ หรือแหล่งน้ำที่ชอบ ผมก็จัด ล้างไม่ได้ว่าล้างสะอาดเอี่ยมอ่อง มันก็ เป็นกิจกรรมของผมนะ ผมใช้ได้ประมาณสัก20 นาทีครับพอได้ฉีดน้ำเลี้ยงรถทั้งคันก็กำลังจะล้างอย่างดีเลย ใช่เมื่อกี้เดินดีอยู่แล้วก็หยุดเฉย ประมาณสัก20 นาทีนะครับหยุดเฉยเลย ไม่ไหม้นะครับแต่ว่าไปลองไปจ้ำไฟมันเปิดแบบมันจะตึกตึกมันติดอยู่ภายใน เลยไม่รู้ว่าตัวของมอเตอร์ข้างในเองเป็นอะไร สรุป ไม่เสร็จนะครับผมได้ล้างข้างหลังนิดเดียวเองเนี่ยเพิ่งขัดลงน้ำเฟสต้องเก็บจากที่ทำงานนะฮะก็ ด้วยความที่ข้องใจเรื่องมอเตอร์อยู่หยุดหมุน มันเป็นระบบ safety ของตัวมอเตอร์ตัวนี้นะฮะ ราคาของเคนโตตัวนี้อยู่ที่หลักๆมันใช้ดูดน้ำมันนะครับ12 โวลต์นะมี12 โวลต์ 24 โวลต์นะครับตัวใช้ดูดน้ำมัน ผมซื้อถ้าจำไม่ผิดก็บวกค่าขนส่งอะไรแล้วก็ประมาณ1 คันนะฮะ มันไม่ได้เสียง่ายๆนะฮะเคนโต ใช้ดีดูดน้ำมันดีอ่ะดูดน้ำถามว่าดีไม่ดีนะฮะ ผมต่อสายยาวใช่ไหม แล้วก็ มันเมื่อมันผิดอ่ะมันก็จะตัดนะฮะตัดหมายถึง ผมอะสับสายบวกลบ <laughs> ทำให้มอเตอร์หมุนผิดด้านนะใช้งานไปสักพักประมาณ20 นาทีมันตัดเลย มันน่าจะคือผิดด้านแหละ คือตามดอกสอนนะครับที่เขาชี้ไว้ก็คือมอเตอร์ต้องดูดน้ำจากข้างนี้ ออกด้านนี้ แต่ผมอ่ะนี่ไปสับสายไฟเพราะว่าวันตอนเปิดครั้งแรกมันไม่ติดไงผมได้ไปสับสายไฟหมุนจากด้านนี้ดูดจากนี้ ออกด้านนี้ฝืนเขาเข้าอยู่ นะครับเนี่ยเขาจะหมุนกลับด้านอยู่อย่างนี้ มันเลยฝืนอยู่ ทำให้มอเตอร์ ร้อนนะครับตอนดูดน้ำประมาณ20 นาทีมันร้อนแล้วมันก็ตัด น้ำมันหยุดการทำงาน ผมก็มาเอามาแล้วก็มานั่งดูอยู่ แล้ววันนี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวค่อยเช็คซ่อมนะหลังจากกลับไปจากที่ทำงาน นี่มานั่งในรถก็นะ มาลองดูใหม่ ตอนแรกว่าจะซื้อลูกใหม่พอลงปั๊บ เนี่ย เดินเงียบกริบนะครับ ถ้าพี่ปิดเปิดอยู่ด้านหลัง การที่มันตัดคือ ด้วยสาเหตุมันมอเตอร์มันหมุนได้สองทางอยู่แล้วแต่ว่ามันหมุนผิดทางเอาง่ายบวกลบหมุนผิดทางอยู่ บวก ไปเป็นลบลบเป็นบวกทำให้มอเตอร์ย้อนนะครับ ถ้าหมุนไปทางด้านของเขาก็ไม่เกิดปัญหาอะไร มันก็ปั่นได้เต็มที่นี่ฮะ เสียงเบานะครับแต่ก็ดูดน้ำก็ดูดได้เต็มที่เลยนะ ปึ๊บ นี่ปิด เนี่ยมันต้องหมุนทางด้านนี้ หลายหลายครั้งคนที่เขาพาไปดูดน้ำมันน่ะไม่มีปัญหาเพราะมันมีน้ำมันเลี้ยงอยู่ในตัว ใบพัดตัวนี้ผมใบพัดตัวนี้เคยแตก2 ครั้งนะครั้งแรกยังไม่เอะใจนะครับเพราะว่าเมื่อเราใช้น้ำดูดด้วยน้ำอ่ะมันติด พูดง่ายๆเป็นสนิมแล้วติดอยู่ พอเรามาป๊บแรงกระแทกของมอเตอร์กระแทกตัวนี้หัก ครั้งต่อมาเมื่อผมมาแก้ไขแล้วนะแต่ก็ยังหลงลืมว่า เขา หมุนผิดด้าน ตัวนี้คือใบของเขานะครับ เพื่อที่จะ มันจะออกมาเพื่อจะปั่น เรียกว่าปั่นใช่ไหม นี่ฮะมันจะไหลออกมาอย่างนี้ เพื่อจะมาปั่นน้ำ ไหลออกมาเพื่อจะปั่นน้ำเข้าไปเดี๋ยวใส่กลับเข้าไปครับผม หันใบด้านนี้อยู่นอกปาก นะมันจะเฉียงอยู่เห็นไหมมีใบเฉียงเพื่อ ให้ตัดน้ำ แล้วพอมาถึงตรงนี้มันก็จะหลุดเข้าไปข้างใน เดี๋ยวลองใส่นะครับใส่ปิดไว้ ก็จะมีเสียงดังพอสมควรอยู่ เชียบ มันต้องกองรูเป๊ะ หมุนด้วยมือพอแข็ง สาเหตุที่มอเตอร์ร้อน แล้วก็หยุดทำงาน ดีนะมีระบบ safety ต่อสายไฟผิดด้านทำงานนะดูดผมก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไมน้ำผมออกมาอีกด้านนึง <laughs> ก็ยังฝืนใจนะแต่ตอนนั้นไม่เอะใจเพราะว่าไม่ได้ใช้นานเอาจริง พอ กลับมามันนึกดูอีกที มันออกผิดด้านนี้นะ คือผมเอาน้ำเข้าทางด้านนี้แล้วมาออกด้านนี้ท่านฝืนนะ มาน้ำมันต้องเข้าด้านนี้ แล้วไปออกด้านโน้นนะพอนึกได้ เสียงไม่ใช่ดังประมาณนี้ เพราะว่าใบของตัวนั้น ตัวนี้หมุนพอตึง ไม่ใช่พอตึงนะพอดีเพราะว่าถ้ามันแข็ง มันเปิดไม่ปิด มันจะเสียงขนาดนี้ ด้วยความที่ใบเล็กๆอ่ะมันจะวิ่งออกมาแล้วก็หมุนมันจะกินไปเรื่อยนะ ใบแรกสึกหรอไปเรื่อยนะครับถ้าเราเปิดโดยที่เราไม่ได้ใช้ น้ำมันหล่อลื่น ตัวนี้คือมันเป็นปั๊มออยล์เพื่อนๆนึกออกไหมหลักๆคือเขาใช้ในการดูดดีเซล ดูดน้ำมันพืชและมันอะไรก็ได้ที่เป็นดีเซลอ่ะนะครับยกเว้นเบนซินนะประกาศไวไม่ได้เป็นน้ำมันพวกอะไรต่างๆมันถามว่ามาดูดน้ำได้ร้อยดีกว่าน้ำมันไหมน้ำมันดีกว่าแต่ดูดน้ำได้ครับ แต่ดูดน้ำต้องดูแลเรื่องของเนี่ยนะฮะ เวลาเป็นสนิมแกะออกมาหล่อเลี้ยงนะผมฉีดโซเน็ก ไม่ใช่โซเน็กเลยไอ้ตัวอะไรตัวเนี้ย ของ DIY <laughs> นะครับเลี้ยงไว้ เวลามันปั่นน้ำอ่ะมันจะไม่สึกนะครับเพราะว่ามันใช้แรงปั่น ใช้ได้เลยโอเค เดี๋ยววันหยุดหน้าไปแก้ตัวอีกหนึ่งรอบ <laughs> แก้ตัว ล้าง